ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบเรื่องพระนาคามีวันก่อนได้ชวนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนตัดขาช้างขาสำคัญไว้ขาหนึ่งคือขาหน้าได้แก่กามฉันทะเราตัดไว้ได้หนึ่งขาแล้วก็มีความสบายใจขึ้นมามาก เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องการม่ฉันทะความพอใจระหว่างเพศเป็นอันตรายมากสำหรับชีวิตตั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าปิยโตชาเยเตโสโกพระพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักสิ่งที่เรารักทั้งๆท,ที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่คนเรา เราไม่สามารถจะห้ามปรามมันได้แต่เราก็ยังฝืนรักเมื่อเราฝืนรักขึ้นมาแล้วมันก็ต้องพลัดพรากจากกันตามสภาวะของมันเราก็เกิดความเสียใจที่เราเสียใจเราเสียใจเพราะความงโง่ไม่ใช่เสียใจเพราะความฉลาดเพราะสภาวะท่างหลายเหล่านี้มันไม่ใช่ของทรงตัวมันเป็นของที่มีอันที่จะต้องสลายไป และเราก็ไปรักของสปกปรกแทนที่เราจะรักของสะอาดสรีระธาตุในร่างกายทั้งหมดมันเป็นของสกปรกทั้งหมดเลือดที่เรานิยมกันว่าคนมีเลือดดีฝาดดีร่างกายแข็งแรงมีกําลังดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าพอเลือดด้านหลังไหลออกมาแล้วเราก็รังเกียจในเลือดเห็นว่าเปนของเห็นว่าเป็นของโสโครของไม่สะอาด ตอนนี้สําหรับน้าหนองน้าเหลืองอุจาระปัสสาวะนี่เกิดขึ้นมาจากท่าที่เรามีความพอใจโดยจากอาหารทั้งหลายที่ปรากฏว่าเราบริโภคเข้าไปก่อนที่เราจะริโภคเราก็เลือกแล้วเลือกอีกแต่ในเมื่อมันเข้าไปอยู่ในร่างกายจริงๆแทนที่มันจะสะอาดมันก็เต็มวยความสกปรกเต็มวยความโสโครก แล้วเราก็ไปนั่งรักนั่งปรารถนาไม่เพื่อประโยชน์อะไรความจริงเรื่องนี้ที่ย้ำมากก็เพราะว่าเราโง่กันมากถ้ายะยถามว่าใครโง่ก็ต้องตอบว่าคนพูดเนี่ยโง่คนอื่นจะโง่หรือจะฉลาดอัตมาไม่ทราบไม่สามารถจะรู้ใจใครได้แต่ว่าใจของตนเองรู้ได้ว่ารู้วังว่าโง่มานนาน แล้วก็มีความทะเยอทะยานมากก็มากแม้จะฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคฟังก็ดีอ่านก็ดีอ่านมามากใจมันก็ยังไม่ยอมเมื่อก็ยังมีความปรารถนาอยู่ในเมื่อยังมีความปรารถนาอยู่เพียงใดก็แสดงว่าใจมันยังโง่ใจมันยังไม่ฉลาดแล้วก็โปรดอย่าถามย้อนมาเมื <c oughs> ่อเวลานี้ยังต้องการไหม ถ้าถามเวลานี้ตอบได้เลยว่าหมดความต้องการแล้วถ้าจย,ย้อนถามอีกคำหนึ่งถามว่าท่านเป็นพระอนาคามีแล้วหรือยังก็ตอบได้ไม่ยากว่าเรื่องพระอนาคามีจะเป็นหรือไม่เป็นไม่สำคัญเพราะเวลานี้มันแก่ใกล้จะตายคลานไม่ไหวมันก็เลยไม่ต้องการถ้าจะถามว่ามีคนก็แต่งตัวสวยสดก็งามท่านมีความรู้สึกเป็นยังไง ก็ต้องตอบได้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่สมบัติของอาตมาแย่สวยก็เชิญสวยจะงามก็เชยงามจะแต่งตัวแบบไหนก็เชิญแต่งไปจะให้ไปสนใจนะั้นเลิกไปแล้วไอ้ถา,ถามว่าทำไมาจึงเลิกก็เพราะมันแก่มันจึงเลิกถ้ามันไม่แก่มันก็คงไม่เลิกมันแก่เวลานี่มันคลาน พลายก็เกือบจะไม่ไหวอยู่แล้วถ้าจะหาตะบันสาหรับตะบันน้ํามากินได้ก็จะเอาตะบันน้ามาตะบันน้ากินไม่ได้ก็น้ำมนไม่กินไม่เคยไหวเรื่องอะไรที่จะไปต้องการร่างกายของบุคคลอื่นมันไม่เกิดประโยชน์อันนี้ไม่ต้องเป็นพระะนาคามีเป็นเพราะตาคนแก่ไม่มีแรงพอใช้ได้ เป็นอันว่าภาษาคนแก่นี่พูดอย่างคนแก่ไม่ใช่พูดอย่างพระอนาคามีสำหรับพระอนาคามีถ้าเห็นสภาพของคนจะสวยหรือไม่สวยก็ตามนึกถึงภาพขึ้นมาเมื่อไยอยากจะเจียนเมื่อน,นั้นมันเบื่อมันหน่ายมันซีไอเอียนมันแสนที่จะเต็มไปด้วยความรังเกียจนี่รังเกียจสภาวะของาธาตุไม่ใช่รังเกียจคน เพราะว่าคนทั้งร่างกายเนี่ยมันมีทั้งกายแล้วมีทั้งจิตใจถ้าจิตใจเขาดีแม้ร่างกายเขาจะเต็มไปด้วยเลือดตํำเหลืองน้ำหนองเจะว่าจะอยู่ภายในไม่แต่หลังไหลมาในภายนอกเราก็รักได้เรารักใจนี่เราไม่รักกายรักความดีของเขานี่เป็นส่วนหนึ่งใน้นด่างขพระอานาคามีมักตอนนี้มามักที่สองความจริงมันมักเดียว แต่วันตัดเป็นสองตอนก็เ,เรียกมรดิสองตอนนี้เรามาช่วยกันตัดขาช้างขาที่สามได้แก่ปฏิฆะคือความโกรธความพยาบาท <c oughs> ความจริงวิธีตัดแบบนี้มีอยู่สองอย่างเราหาทางตัดด้วยอำนาจของพรหมิหารสี่ก็ได้หาทางตัดด้วยกำนัยของกสิงก็ได้เอาขึ้นต้นไว้ก่อน เนี่ยเพราะกําลังกายาเพราะกําลังจิตให้จิตมีแรงซ้อมกําลังไว้ไว้ต่อสู้กับข้าศึกคือขาที่สามของช้างให้เจ้าช้างนี่ตัดขาหน้าเสียขาหนึ่งตัดขาหลังเสียขาหนึ่งแล้วมันจะเดินไปไหนก็นอนกลิ้งกันโลตอนนี้เราก็เถือกันตามสบายวิธีตัดทำยังไง อาตเตเด็นผูมริหารสี่ก็มานั่งพิจารณาว่าความโกรธความเยาบายความไม่พอใจที่เราไปเกิดมีกับบุคคลอื่นที่ก็มีปฏิปทาไม่ตรงกับเราไปนั่งโกรธไปนั่งรังเกียจเขานี่มันเป็นความฉลาดหรือว่าเป็นความโง่ของเราตามธรรมดาคนในโลกพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่านัตถิโลกเกอ,อนิทิโต ว่าคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกในการที่คนเราทุกคนจะประสบอารมณ์ที่พอใจอยู่เสมอมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างเลวเราก็เลวเขาก็เลวเมื่อต่างคนต่างเลวมันก็พบกับความขัดข้องอาการที่จะสแสดงออกมาก็ดีทางกายวาจาที่จะกล่าวมาทางวาจาทางปากก็ดี บางบาระเราคิดว่าดีแต่ว่าเป็นที่ไม่พอใจของบุคคลผู้รับฟังนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดายของชาวโลกเราไปนั่งโกรธเขาทำไมถ้าเราฉลลาดแล้วก็ไม่โกรธไอ้ที่เราโกรธก็โกรธเพราะความโง,ง่ในคนเรานี่มันจะดีมันจะชั่วเพราะการนินทาและสันเสรนี่ยังไงทำไมใจจึงไม่คิด การที่เราดีหรือเราชั่วนี่ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราดีหรือว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราชั่วเราจะดีเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราทําเองไอ้คำว่าตัวของเรานี่ก็ไม่ควรจะไปคิดว่าตัวคือร่างกายได้ก็คิดว่าตัวก็คือจิตจิตมันเป็นอารมณ์ตั้งเป็นอารมณ์สั่งเป็นผู้บัญชาการ ว่าเจ้าจิตตัวนี้ถ้ามันดีที่อย่างเดียวคนในโลกทั้งหมดไม่มีใครชั่วเพราะอะไรเพราะจิตรู้ไม่ใช่จิตโง่จิตฉลาดถ้าจิตมีอารมณ์ฉลาดก็จต้องรู้สภาวะของคนและสัตว์ว่าคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้มีสภาวะไม่เสมอกันมีกิเลสตัณหาปาทนานอกุศลกรรมไม่เสมอกัน บางคนมีดีมากชั่วน้อยบางคนชั่วดีน้อยชั่วมากในเมื่อต่างคนยังมีทั้งความดีและความชั่วอาการสักวันหนึ่งที่อกุศลคือความชั่วมันเข้าไปบังคับจิตเขาก็ต้องพูดชั่วเขาก็ต้องทําชั่วเป็นของธรรมดาถ้าเวลาที่กรรมที่เป็นกุศลคืออารมณ์ดีมันเข้ามาดนจิตเขาก็ต้องพูดดีเขาก็ทําดี อย่างนี้ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกถ้าจิตของเราดีเสียจริงๆมันก็ไม่ต้องไปโกรธเขาไอ้ความจริงจิตของเรามันระยำไปตั้งหน้าตั้งตาโกรธคนที่เขาทําตามปกติคืออยู่ในอำนาจกิเลสตัณหาปาทานแ,นและกุศลกรรมที่เขาทาเป็นนั้นพระรมณ์ใจของเขาเป็นธาตุนเรื่องอะไรล่ะ จะต้องมานั่งโกรธธาตุโกรธก็คนจะโกรธนายนายคือกิเลสความเศร้าหมองของจิตนายคือตัณหาความทยานอยากในทางที่ชั่วนายคือปาทานตัวเกาะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานายคืออกุศลได้แต่ความไม่ฉลาดแล้วเจ้านายตัวนี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ทั้งที่เขาและที่เรา ถ้าเราจะค่าคนจะค่านายเขาหรือว่าคนจะค่านายเราให้ค่านายเขานี่งคงฆ่าไม่สําเร็จเพราะมันอยู่ที่เขาเราค่าไม่ได้ถ้าค่าได้จริงๆก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราถ้าฆค่านายของเขาได้เขาก็พ้นจากความเป็นทาสละนายของเราที่มันอยู่กับเรามันบังคับอยู่กับเราเราก็เป็นทาสมันต่อไป อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความโง่อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความทุกข์อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความเห็นผิดมันต้องฆ่านายเราไม่ใช่ไปฆ่านายเขาเขาทําอะไรมาก็ตามนายเรามันสั่งอยู่เสมอว่าจงโกรธเขาจงเกลียดเขา,จง,เเขาจงอยากจะฆ่าเขาอยากจะตีเขานี่มันต้องฆ่านายเราวิธีฆ่านายเราเราก็ทํำยังไง ก็กันไม่ให้นายมันเข้าบ้านวิธีกันยังไงเราก็ไปเอานายใหญ่ไปนายใหญ่บาร์เรอนั่นก็คือพรมีหามสีเจ้านายเก่าเราไม่ครบราพบกันพบกับน,นายใหม่นายใหญ่คนนี้ท่านใจท่านดีท่านมีอารมณ์ดีท่านมีความแช่มชื่นไปทางไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส าอารมณ์ใจท่านรักไม่เรียกว่าคนและสัตว์ไม่ได้รักเริ่มได้ของกิเลสรักด้วยความเมตตาปราณีและอารมณ์ใจของท่านก็ดีเต็มบริวยความสงสารมีจิตใจสดใสถ้ามีโอกาสได้เกื้อกูลใครถ้ามีอารมณ์เป็นสุขในอารมณ์ใจของท่านก็เต็มบริวตความอ่อนโยนไม่กระด้างไม่ช้าดุิยาใครเองใครได้ดีท่านก็ชื่นอกชื่นใจ ถ้าให้บุคคลใดเพี้ยงพรำเจอะนายของเขาบังคับมากเกินไปต้องทำความชั่วมากท่านช่วยไม่ได้ท่านก็สงบทรงอารมณ์สงบมีความเฉยนายสีนายท่านดีจริงๆท่านมีแต่อรม์สดชื่นแล้วก็คบนายสี่นายนี้ไว้ไอ้นายเก่าขับมันไปสี่นายเก่าขับมันไป เจ้านายตัวที่หนึ่งความเศร้ามองจิตมีแต่อารณ์คุณมัวมีแต่รณมงุ่นง่านงุ่นงานหาความสดชื่นไม่ได้ไม่เป็นเรื่องขับไปเจ้านายอยากอยากจะฆ่าคนนั้นอยากจะตีคนนี้อยากจะทำร้ายคนนั้นไล่มันไปซะมันไม่ได้ความเดือดร้อนมันมีแต่ความโหดร้ายเจ้านายดึง คือป่าทานยึดหนนเป็นของกูยึดตนี่เป็นของกูนั่นผ่อนของกูนี่ผีของกูนั่นน้องของกูนันพ่อของกูแม่ของกูทราบสินของกูใครจะกระทบกระทั่งไม่ได้เจ้านี่ร้ายมากขับไปเสียมันทำให้ใจงุนงานอยู่เสมอเจ้านายตัวท้ายอากุสนคนไม่ฉลาดความโง่ไอ้เจ้าโง่ในยึดถือตาบันเขาสั่งไงก็ทำตามไม่ครบไล่ไปเสี ไล่เปิดไปหมดไอ้นายสีนายนี่ครบไม่ได้ครบมันไว้เพียงใดมันมีแต่วความทุกข์มีแต่วความเดือดร้อนหาเรื่องเปลืองความสุขความสุขที่มีอยู่ก็สลายไปเพราะนายมันชั่วเรามาคบนายใหม่ท่านใจดีมีแต่วความสดชื่นท่านมีแต่วความเมตตาปราณีคิดจะฆ่าใครไม่มีมีแต่วความรักคิดจะย,ยื้อแยางทรัพย์สินเขาไม่มีมีแต่จะให้ ในชาดิสัญญาใครก็มีมีถึงความเย็นดีเมื่อบุคคลอื่นเขาได้ดีมดเมื่อคนใดเขาเพลียงพรำท่านช่วยเหลือไม่ได้ท่านก็ตั้งจุดอยู่ในความสงบพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อครบนายใหม่สี่นายเข้ามาจนเต็มกําลังใจนายเข้ามาคลองเต็มที่แล้วก็ชวนนายพิจารณาหาความจริงนายสี่นายนี้ท่านฉลาด นอกจากฉลาดท่านก็มีทรัพย์สินมากท่านเลี้ยงอ้วนเลี้ยงศินสิ้นอ้วนเลี้ยงสมาธิสิ้นอ้วนเลี้ยงปัญญาอ้วน้วยเมื่อศินบริสุทธิ์สมาธิก็เกิดเมื่อสมาธิดีปัญญาก็เกิดเกิดจากไหนเกิดจากนายสี่นายนี่ท่านเลี้ยงเพราะท่านเป็นคนรวยทําให้อารมณ์ใจศินอิ่มหนำสำราญอ้วนเทียมีกําลัง ทำให้สมาธิจิตทรงตัวมีกำลังแล้วก็ทำให้บัญญาเฉลียวฉลาดความสามารถมันก็เกิดตอนนี้เป็นยังไงชวนท่านก็ถามท่านที่วันนายไอ้คนเราที่เกิดมาที่ต้องมาฆ่ากันมาโกรธกันเนี่ยมันเป็นความสุขหรือความทุกข์นายท่านก็จะตอบว่ามันเป็นความทุกข์ลูกเอ้ย จะทำไมโกรธเขาทาไมจะทำไมฆ่าเขาทําไมตามปกติเขาก็เป็นทุกข์อยู่แล้วก็ทุกข์จากความหนาวความร้อนความหิวความกระหายแล้วก็ถามท่านต่อไปว่าไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเรานี่มันเกิดเกิดเพราะอะไรท่านก็ยะตอบว่าเกิดเพราะตัณหาความทยานอยากความโง่มันช่วยให้เกิดทุกข์ด้วยความโง่ความต้องการความเกิด แต่ก็ไม่ต้องการแก่ไม่ต้องการป่วยไม่ต้องการตายมันหนีพ้นได้ที่ไหนเพราะความเกิดมันเป็นปัจจัยของความป่วยความแก่ความตายความพัดพลาดจากของรักของชอบใจนี่ก็ถามนายท่านต่อไปวัานายถ้าเราจะไม่เกิดมาเพื่อความเป็นทุกข์อย่างนี้เราจะไม่เกิดเพื่อความโกรธความพยจาบาทไม่ต้องการการประหัรประหารกันเพราะการคิดอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข นายจะทํำยังไงนี่นายท่านก็จะตอบว่ามันไม่ยากนี่ลูกเอ๋ยเจ้าก,ก็ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงเถอซิดูว่าของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีอะไรเป็นมีอะไรเที่ยงบ้างมันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีการสลายตัวไปในที่สุด ท่านก็จะบอกว่าโน้นเน่ยไปดูที่พระพุทธเจ้าท่านสอนลูกชายพระช่างทองลูกชายพระในช่างทองเมียรมเต็มไปได้โทสะจริตองสมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนำให้ใช้พิจารณาคือเพ่งกัสินได้แก่โลหิตกัสินอื่นดอกบัวสีทองดอกบัวทองคำเป็นสีแดง นั่งเพ่งพิจรารณาหลับตาดูสีแดงลืมตาดูสีแดงจำได้หลับตานึกถึงภาพสีแดงพอสภาพเลือนหายไปให้ลืมตาดูใหม่ดูจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงจนตั้งสีแดงจับใจจิตเป็นสมาธิขึ้นกลายเป็นสีเหลืองเพียอทีละน้อย,อยเหลืองเหลืองอ่อนไปอ่อนไปจนขาวเป็นประกายพลึก แล้วก็แพราๆเรียกว่ามีอารมณ์จิตเป็นฌานตอนนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตธมานพิจารณาว่าพระอนี้ทรงชานโ,โลกีได้แล้วแดยวทรงชานโลกีได้แล้วระงับความโกรธได้แต่หักข้ามความโกรธไม่ได้ตัดไม่ได้หตืว่าห้ามช่างขาช่างขาที่สามให้เดินได้แต่ว่าห้ามไม่เดินไม่ชั่วคราวแต่ตัดขาขาดไม่ได้ จะตัดยังไงมันจึงจะขาดองสมเด็จพระบรมโลกระน่ายก็อธิษฐานให้ดอกบัวนั่นเหี่ยวแห้งลงไปเธอลืมตาขึ้นมาเห็นดอกบัวเคยผ่อ,องใสว่าโอหนอเน้าดอกบัวแห้เหี่ยวไปซะแล้วแห้งไปซะแล้วคลายความสวยหลับตาต่อไปจะลืมตามาสมเด็จพระสมมาสมพระเจ้าทำดอกบัวกลีบหล่นลงไปสมหมดแล้ว เป็นอันว่าก็เธอก็พิจรนารณาดูก็เอ๊ว่าดอกปัวนี่ที่แรกนี่มันเป็นทองคํามีสีแดงสดใสเมื่อสักครู่ในเหี่ยวแห้งไปเวลานี้ใบก็ร้อยลกลีบก็หล่นเกสรก็หล่นฝักก็หายก้านก็หักมีสภาวะชีวิตของเรานี่มันก็เป็นสภาพอย่างนี้มีความเกิดก้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการสลายตัวไปในทำกลาง มีการคลายตัวเป็นธรามกลายม,มีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะมานั่งยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไรการยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรานี่มันเป็นสภาวะของความโง่ไม่ใช่สภาวะของความฉลาดในเมื่อใจไม็นโง่แบบนี้ใจเราจึงมีทุกข์ ขันหามีสภาวะเป็นปกติของมันเมื่อไม่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความคลายตัวไปทำกลางและมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกับดอกโบที่เราเห็นจำใสยอยู่เมื่อกี้ต่อมามันเหี่ยวแห้งแล้วมันก็สลายตัวไปแต่ว่าพระช่างทองนี้ไม่ตัดได้แต่โทสะอย่างเดียวท่านเหาะไปถึงความเป็นพออาระอหลา์เลยผลน,น้สุดท่านก็เข้าถึงความเป็นอารหัตผล แต่ของเรายังไม่เอางอ่ายก่อนเรามาแวะกันขั้นพระนาคามีก่อนเมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสีก่กดีเรือทรงอยู่ในโลหิตตกศินก็ดีก็มาคลายอารมณ์ตัวนี้เสียว่าร่างกายของเราในเมื่อมันไม่ทรงตัวร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่ทรงตัวการคิดคิดว่าทุสรายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ อารมณ์เมตตาปราณีเป็นอาการของความสุขแต่ในที่สุดคนทุกคนก็ต้องตายหมดจิตเราก็จะกำหนดตัดอารมณ์ของความกลัวคือไม่ยึดถืออารมณ์ร้ายต่อไปเราจะปักใจไว้โดยอย่างเดียวคือว่าขันห้ามันไม่เที่ยงแล้วล้วก็ตรงทำจิตของเราให้เที่ยงคือเที่ยงอยู่ในอำนาจของพเมรหารสีเที่ยงเท่านี้ดับบรรดาท่านพุทธบริษัท จิตใจท,ทั้งนั้นหลายก็จะเต็มไปได้วยความชื่นบานมีแต่ความหันษาเมื่อจิตเป็นเอกกคตารมแบบนี้เราเห็นว่าสภาวะร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเราโลกีวิสัยเป็นปัจจัยของความทุกข์โลกุตระวิสัยเป็นปัจจัยของความสุขเราต้องการความสุขคือพระนิพพาน ถ้าพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆอารมณ์ใจขบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็สามารถจะตัดการมฉันทะคือความรักในเพศเสียได้อย่างเด็ดขาดความรู้สึกในเพศจะไม่มีในอบริการหนึ่งโทสะความเยบาตหรือความกระทบกระทั่งจิตที่คิดประทุษร้ายจะไม่ปรากฏเกิดเราทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดี ที่เราปฏิบัติแต่มกระแสว่ะสัตธรรมทศนาขขงองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยอำนาจครบายใหม่คือพรหมีหันสีแล้วก็พิจารณาว่าร่างกายของเราหนี้ไม่สมัยช้ามันก็จะพังจะไปนั่งโกรธาวบ้านเพื่อประโยชน์อะไรจะทําลายจิตใจของเราให้หมดจากความสุขเพียงเท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทอารมใจของท่านก็จะพ้นจากความทุกข์ด้วยอำนาจของความรักและความโกรธ อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดเรียกว่าพระอนาคามีผลอรบันดาท่านพุทธศาสนิกชนโดยเวลาที่สําหรับจะคุยกันวันนี้ก็หมดแล้วต่อทนนี้ไปขอสาว่าข้อองค์สมเด็จพระปฏิแก้วจงสม,มาสอาทรงอารมณ์พิจารณาเพื่อความเป็นพระอนาคามีตามที่ท่านต้องการจงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านราธนาสวั